โทรถามเขาเลย
ไปนะเจน่า
กิน
อืม Nhà chị phải học tao nào mà <laughs> mình tao nào
ได้หน่วยนึงเอาเมื่อนั่น
พอแล้วน่ะ
เอาเมื่อปอกกินปาดกินเลย
นะ
นักเด้อ
<laughs> เอามาแต่งไปเจ๊หรอเออ
อุ้มผลไม้ไป
ไปไงไม่รู้ล่ะ
ไป อุ้มผลไม้ไป
เรียกไม่รู้จะมันชอบไปจะตาน่ะ
ไปแล้ว
ไอ้เพิ่นจับมักแตงกันนึงไอ้ฟาร์มจับมักแตงหน่อยนึงไม่เจี๊ยบเปกล้วยนึง แล้วน้องไม่กินก็จับมักอื่นด้วยนึง <laughs> ยกขึ้นจนมาไหว จับเมื่อใด จับเมื่อใด โอ้โหยกขึ้นจนมาไหวโอ้อันนี้มักเผ็ดหรือมักพริกนี่ ลายที่สุดแต่ว่ายังเคี้ยวอยู่ <laughs> ที่ได้แต่ว่ามันยังเคี้ยวอยู่ โอ้โห ขึ้นภู น้องไม่กินสิไหวบ่ ไหวบ่ไหวก็ต้องไหว ได้บ่ได้ก็ต้องได้ ไปบ่ไปก็ต้องไป โอ้มาจินตนาการไปนำน้องไม่กิน โอ้เมื่อยแท้ ชาชาแท้ ชาเตี้ยโอ้ยโอ้ยโดนน้อยชั่วตอนนี้ เสียดายเธอเสียท่าน้อยจ้ะ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย ไอ้บุแม่ใช่เนาะ โอ้บุดู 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 อ่ะด้วยอ่ะ ไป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 ดูจะไป โอ้ ชาติเตี้ย เกิดต้นเสาต้นเสา เมื่อยเมื่อยเมื่อย ขึ้นภูเมื่อยติดเตี้ย สาวเรายังหาเราสต้องอะไร มาช่วยควายได้นะ <laughs> ควายไปพูดได้แล้วนะเนี่ยอย่าเท่าอย่าด้วย มื้อนี้มื้อนี้ค่อยสิมาแจกแฟน
วันนี้เอเตียนเตียนหุ่นตัวต่อเรียนเรียนสดๆนะ
เออ
กันได้อ่ะ เดี๋ยว
เออนี่ให้ดูจ้าจ้านี่ให้ดูจ้า
โอ้เขาส่วนกวางที่เราไปที่ที่ว่าเพิ่นไปเรียนอันส่วนกวางส่วนอ่าเขากับอำเภอนั้นเลย
กิ้ว
โอ้ บ่อนเบา
<laughs>
โอ้โดยโดยโดย
สบายดีไหมป้าแม่
บ่ บ่เพิ่นอ่ะ บ่เพิ่นก็ไปอันเขาสวนกวางแล้วก็ไปเขาไปอันสวนสัตว์แล้วก็ไปอ่ะ
เจ้าดอกเห็ดจะมาเป็น อุ้ย
สวนน้องให้ละ แล้วก็ไปอ่า
เพื่อพามเข้าเลย เฮ้ยเจ้าพ่อตัวก็โอเคเลย
ผมส่งให้เราเอารถไปนี่
ชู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  你叫去抱下去，帮盖住，
Không
帮盖啊！
không
我去拿对面，
Nói.
对，
Nói.
哎，吹呢，就往把那些把咱们，
Nó bên này nói.
啊，哎，你那要老白，我把那些把咱呢。
Ừ, nó cũng làm gì?
ขุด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 ค่ะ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 โอ้
Thì nó nó
น่าตรงอ่ะน่าจั่วก็不准这
ừ, nó bị chết chưa?
我准这写大了。
Nó là chua mà.
这都动了么啊？这不啊，这边那岛都动了么啊？ <laughs> 哦，这这边那岛啊。这有任何文章厉害啊！
这个
来，挖牛能这里呢？那，那挖牛能这里呢？
啊，
那挖牛能这里哈？
ใส่กัน
Cái
จ้าจ้าจ้า
Nó nói chụp cái đó thả tao chia rồi. Bỏ.
ต่อ
Rồi cho cái chúa này rồi. Cái lò cái mèo. Lò cho thì cái lò cái mẹ.
ไปแม่ Đợi thêm đợi là là sao như tôi ha.
เออ โอเค ตอนนี้ก็ตะเวนกะสิไกลสิตกดินละ คันอยู่บ้านก็ยังบ่ทันได้ไกลเท่าเนาะนี่อยู่ภู อยู่ผา บังไปหมด เลยก็เลยเห็นคือว่าตะเวนไกลจะตกดินละ ไอ้ฟาร์มตอนนี้เอาไปยัง
กำลังสิวิลงไปห้วย ลงไปห้วยไปล้างมือล้างเท้าเนาะแล้วก็ อนามัยตนโตล้างหน้าถูแขวอาบน้ำเพราะว่าสิค่ำแล้วเนาะแล้วก็บ่อนอาบน้ำห้วยมันก็สิอยู่ไกลอยู่ลุ่มๆพุ่นก็เลยต้องได้ไปแต่เว้นพี่น้องเอ้ย
หนาวเอาน้ำบ่ได้
ไปกันเลย
ไป
พ่อคอขาเลยพี่น้อง
โอ้ทางลงไปห้วยอ่ะ
เพราะว่าอยู่ไกลก็เลยต้องไป ต้องไปแต่เว้นแน่เนาะพี่น้อง อุ้ยเกือบล้มอุ้ย
บ่เกือบดอก
อาบน้ำรู้สึกเจ้าอ่ะ
ก็บ่อาบ
ไอ้จะขึ้นมาก่อน
เอองั้น
ได้
ไม่ทำแล้วแม่ได้หลัง ก้อนอยู่
เมื่อกี้จะ จะเอายางมา
เกี่ยวกันได้แน่หรอกอ่ะ
ร่วมมาบ่
อันไม่เจี๊ยหาไอ้ก่อนเด้อ
เลย
ไอ้จะถ่ายอันคลิปเจ้าต่างหาก จะถ่ายตอนเจ้าเดินผ่านกล้องอยู่หรอก อันนี้ไอ้แปลงฟันพูดเดียว
ไม่กี้เอาวี่มาบ่เอายางมัดผมมาบ่ บ่ได้เอามา ปกติไม่กี้เอามาเลยก็เลยบ่เอาเทื่อนี้บ่เอาแล้วบ่เอาทั้งสองคนเลยนัดกันเลยนะ ยับไปลุ่มได้แม่เพื่อนจัน
อันนี้ก็เจ้าบริษัทเจ้าเอาน้ำอาบน้ำกินอยู่พี่
อันนี้น้ำมือเขา
มู่ลงไปอาบน้ำทาง
โอ้ยลงมาจ้ะ
ลงอาบน้ำ
คันน้ำตัวนี้มัน
คนสวยๆ
อืม มื้อเฮาจะเมื่อน่ะ บ่ได้ดอกเช้าหน้าสิสวย
เมื่อกี้กดละกองหันกงกงไปแล้ว
ตอนนี้ก็มาล้างหน้าล้างตาไปยังแล้วแล้วล้างมือล้างตีน ล้างเท้า ล้างอะไรอีก กะสิขึ้นไปเมื่อ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่ก็หนาวนะ แต่ว่าทางขึ้น เบิ่ง ขึ้นภู โอ้โหขึ้นไปฮอดถึง สิเมื่อยก่อนบ่
ตัว เอาไปถูกแล้วเนี่ย มันไปตรงนี้ เนี่ย
ปิ
ไม่ชัดต่อเว้ยเขาจะปล่อยตัวจะไกลลงนอนโอ้น้องอีเดียไกลเนาะเออจะเนาะชักก็จะเขาตัวตัวเปล่าเนาะ ไกลจนช่องแม่
จับได้ ตีนตีนตีนออกคน ตีนมีคนไก่ตัวนี้ขาวๆเตี้ยๆ
เสียงนู่นเลย
ซ้ำนก ยงอย่างนี้นก คือกันกับตัวนี้
ตัวนั่นเฉยเอาหล่นเฉยเฉยด้วยไอ้จัง
ตัวน้อยๆเตี้ยๆเลย สองตัวนี้เป็นคู่นึงนำกันไปตลอด ว้าวเมนูสุดแซ่บ
เอามาทาน
แกงมักแตงใส่มีกิน
ได้จักเปอร์เซ็นต์
มาเยอะ
หมดเลย
ผู้เจ้าผู้เดียวตายเสียคน
โอเคเนาะพี่น้องอ่าน้องไม่เตี้ย
ต้มมักแตงนี่ก็แม่นมักแตงนะบ่แม่นมักฮุงมักแตง
น้ำหน่อยพวก
แล้วมาได้นั่นน่ะ
โอ้มีอัน
มักแตงใส่
อันไผ่เนี่ยเอาเอาอันไว้เออเอาเอาลงเลยบัดนี้
มี ใส่ซอสมีลงไป
ได้ละ เอาอีกหน่อยหนึง เฮ้ยได้ละพอละโอเค โอ้มาเบิ่งกันต้มมี่นี่
ใส่ละลายรถไอ้เบิด
ใส
เปิดมาเลย
่
จะก็เข้ามาที่
มาเบิ่งต้มมี่พี่น้องอันนี้ต้มมี่ใส่หม้อนึ่งนะ ใส่อันหมักแตงใส่หมักแตงนำมี
ว้าผูก
มีกะสิมีอยู่สามห่อพี่น้องเลยนี่เลย กินกันทั้งครอบครัวเลยมื้อนี้
มีเฮาเดี๋ยวสินะ
ต้มใส่มักแตง
จังวะเดี๋ยวมีเฮาต้มอีกต้มไว้ต้มมื้อเช้าซะเนาะคันมันคันอันนี้ก็มีแล้วก็ ของน้องไว้ต้มมื้อเช้า เอากระโลกโลเอาป้าไว้กล่องเพื่อนได้เลยเดี๋ยวเฮ็ด
เจ็บเหรอ
ต้มมีแล้วก็
โอ้
เจอหน้าสอกูเนี่ย
มันห้อยได้บ่ นี่ป้าไว้กล่องเพื่อนนี่เออ
โอ้โหตรงนี้เราจะมาสัญญาณให้หรอ
ไปของไอ้ฟาร์มก่อนบัดนี้
มัน
ลีไรเหรอ
ลิ้นท้าได้ชัว เราลิ้นได้
ไม่อย่างน่ะ
เลย
เลยเลยจัง โอ้หมายว่าเบา
แล้วไปเจอ ไอ้เจ้าไปเจอน้ำมือจะ เต็มมือจะ อ่ะ เดี๋ยวต้องมัวอย่างนั้นนะ จะเฮินเด้อ
โอ้โหโชกูกูกระต่าย
ไปไหน
ว่าว่าก่อนเด้อ
ไปได้เดียว
ตัวตัวไฟอ่ะ
บ่ต้องอันนี้เอานี่เจ้าสีนั่นบ่ เอานี่ก็ได้นี่ มาจับให้หน่อยฟาร์ม
อ่ะเขาจับอืม
ไปเดี๋ยวมาเพิ่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ปั่น
ว่าอีนี่จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินก่อนบัดนี้ อันนี้ก็เป็น ดีที่เอาปลากระป๋องอันนี้มาถึกแหละมันเปิดง่าย
มันได้ไล่
อัน ไออยากได้บ่วงไหมเจ๊เอาบ่วงให้ไอหน่อย
โอ้ยมันจับยากแก้วเด้โทรศัพท์นี่
เอาไม่ก็ได้
เจ้าคือบ่ใส่น้ำลายเด้อ้าย
เออเอาตรงนี้ แม่ไหนค่อยก็ว่า สิสดเนาะ
น้ำลายมันบ่แซ่บ
สิสดนำนะ
หน่อย
บ่บ่บ่เอา อันนั้นค่อยสิเอาเมื่อแกงหน่อไม้อยู่บ้านพุ่น
อ๋อ
อ
เอาให้หมดีเลยโอ้ย
ไอ้เปิดมาเรียนว่างอยู่แล้ว
อืมมาเอามาใส่นี่ เออกระยามันเอามาใส่นี่ อ่ะ โดยอันยัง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 ส่งได้ปิดปกติเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะน้องไมกิ้งก็สิปิดคลิป เท่านี้
โดยโอเคเอา
ลุ้นต่อไปตัวเองขอลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไมกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไมกิ้งถ่ายคลิปต่อไป
ขอบมุกขอบใจเด้อ โดยโอเคขอบใจเลยล่ะ
คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย